สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ขอ ต้อนรับเข้าสู่Mama Noon จากMama Noon วันนี้ทำอาหาร ทำอาหารให้เพื่อนบ้าน เป็นพ่อของเพื่อนลูกสาว อยู่โรงเรียนประถม เพื่อนได้ทานอาหารเมนูฝีเมนูไปได้ไปหลายรอบแหละก็ติดใจ แกก็ติดใจจ้ะ แกก็สิโทรมาสั่งว่าเออเฮ็ดให้แกได้บ่ จังสันจังสี่จ้ะเมื่อวานแกโทรมาให้ทำให้ อ๋อก็ทำอาหารก็แกสั่งเป็น beef broccoli ก็คืออ่า ผัดเนื้อกับบรอกโคลีเนาะจ้ะแล้วก็มีกะเพราไก่กะเพราไก่บ้านเฮาเนาะจ้ะก็เลยสอง สองอย่างมื้อนี้เพิ่นสั่งแม่หนึ่งก็เลยสิทำให้เพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมารับเอาตอนบ่ายโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
Mommy.
สิบสอง สิบเก้าฮะ
Look.
อ่า สาวเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็สิจัดเตรียมเริ่มทำพอถึงบ่ายโมงปุ๊บก็ให้มันเรียบร้อยทันเวลาเนาะจ้ะเพราะว่าเขาก็สุกแล้วอีหยังแม่หนึ่งก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ให้ เพื่อนบ้านได้กินด้วยแล้วก็เฮาก็ได้เงินนำเพราะว่าเขาบ่ได้กินฟรีเขาก็จ่ายเงินให้เฮาเนาะมันก็ถือเป็นเอ่อ อ่า สิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่เฮาสามารถทำได้เนาะจ้ะเดี๋ยว มาเลยเนาะจ้ะ ก็บ่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมเนาะจ้ะแม่นึงก็ตั้งกล้องไว้ตรงนั้นเนาะ ตอนนี้ให้มันนึงช็อปกระเทียมกันจ้ะ ทำพร้อมกันเลยสองอย่าง ใส่น้ำมันนิดหน่อย กระทะกับเป็นแบนจะสงสัยสิได้ซื้อกระทะใหม่อยู่
My mommy,
เยอะไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
That
ใส่ซอสได้หน่อย
Bye.
คุณเพื่อนบ้านกินนะจ๊ะ ได้เพื่อนบ้านนะอันไหนยังได้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่สิพักเหนือไว้ บรอกโคลีลงไป ซอสฝาเขียว เห็นปะ เป็น ซอยซอสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ นิดหน่อยประมาณ ดูน้ำมันจะแห้งๆจะเติมน้ำหน่อย เราสามารถเติมน้ำได้ตลอดนอกจากถ้าเราเห็นว่าอาหารมันมันแห้ง มันจะใส่ความ เออก็จะพอเห็นหัวแม่นึงแล้วจ้ะก็แม่นึงอยากเห็นฟูดเนาะจ้ะอยากเห็นอาหาร แล้วก็ บรอกโคลีเขาก็ต้องรอให้มันอ่อนก่อนนะจ๊ะ ไทยดำเล็กน้อยคือกัน
ใช่ Yeah. Okay, be my okay. Give me me. I want all of you. All of you.
อือหือ โอ้เด็กสึก ใส่กะเพราเรียบร้อย
Hello.
นี่นะคะทุกคน กะเพราไก่แม่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็
Oh, that.
กะเพรา เอากะเพราไก่จ้ะตัวนี้เรียบร้อย แล้วก็ อ่าบรอกโคลีกับผัดเนื้อผัดเนื้อกับผักบรอกโคลีจ้าเรียบร้อยจ้ะตอนนี้แม่หนึ่งก็รอให้เพื่อนบ้านเขามารับเอานะจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ Mama Noon ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ